สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาปลูกผักนะคะปลูกผักใหญ่ๆเลย
ครับผม
ปลูกผักตรงนี้นะคะ
แล้วก็นี่อุปกรณ์นะครับก็คือเสียมกับอะไรนะ
ใช่ค่ะ เสียมกับ
จอบ
จอบ
จอบนะครับ แล้วก็ถังตักดินนะครับ
ใช่ค่ะวัน
เดี๋ยวผมจะอธิบายถังตักดินก็คือเวลาดินเต็มนะครับ
ฉันจะ
เราก็จะเอามาใส่
เอาไปกองอย่างนี้นะ
แล้วก็ไปกองตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
แล้วเราก็ทำเหมือนที่สวยๆอะค่ะ
นี่ เราจะมาปลูกผักนะครับ ก็กวางตุ้งนะครับ
แล้ว
ปลูกผักกวางตุ้ง
เราจะมาช่วยกันนะคะ
นี่ปลูกผักกวางตุ้งโอเค กวากดินออกมา นี่ แล้วก็มาช่วยกันขุด เหนื่อย
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่าเขา แน่นมาก
นี่
มันไม่ออกเลยค่ะทุกคน
ใช่ มันคือไม้นะครับรากดินของมัน โอเค เหนื่อยมากขอตัวไปทำก่อนนะครับ
ลากดินของ
ก็อันนี้ก็คือผักกวางตุ้งนะครับ หรืออะไรนะ กวางตุ้งใช่ไหม
กวางตุ้งสิ
กวางตุ้ง
อืม
กวางตุ้งนะครับ ก็อันนู้นก็กวางตุ้งเหมือนกันนะครับ สู่ไป นี่
กวางตุ้งมันต้องเป็นแบบเก๋
ก็เราก็เอาไปขายได้นะครับทั้งหมดนี่ก็ประมาณแบบได้ตังค์ไปซื้อหนม
แต่อันนั้นมันละกอน
หรือซื้อกับข้าวอยู่นะครับ ก็พอได้นะครับ
โควิดโควิดใช่ไหม
ใช้ได้ ใช่โควิดก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมกินผักกันด้วยนะครับ ก็ กินผักแล้วแข็งแรงนะครับห้ากินผักนะครับ ก็โควิดจะไม่กินเรานะครับ ใช่โควิดจะไม่กินเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอตัวไปทำก่อนนะครับ
เตือน ให้คน
ตอนนี้เหนื่อยมากไปขอตัวไปทำก่อน
ใช่ค่ะ ขอตัวไปทำให้สำเร็จก่อนนะคะบ๊ายบายเนี่ย
ขอตัวไปทำก่อนนะครับ บ๊ายบาย